ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
งานเก่าเลยเนาะ อ่าไม่รู้
control วาล์วไม่ดี ฟิลเตอร์ใหม่ครับเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่ เปลี่ยนฟิลเตอร์ไปก่อน เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนครับ โอเคได้ ตรวจเช็คระบบแอร์ครับ Camry ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์ ตอนนี้ก็ control วาล์ว control วาล์วมีปัญหาครับ ขอ key หน่อยครับขอ key หน่อย ขอวางไว้ก่อน นี่อุณหภูมิลดลงให้ต่ำๆมันจะได้มันจะได้เย็น
ผมไม่ช่วยรถตัวเนี้ยผมเต็มที่แค่ สี่ยี่ห้ามันเป็น
มันถ้าเราอุณหภูมิมันเยอะมันมันจะ มันจะร้อน
นี่คือโรย
ถ้าเราต่ำมันจะได้ ความเย็นมันเท่าไหร่ <laughs> จะมีความเย็นหน่อย สูงมากมันก็ ตอนนี้ control วาล์วสูงมากเลยครับ control วาล์วสูงมากเลย น้ำยาไม่หายครับน้ำยาไม่หายแต่ control วาล์วไม่ดี control วาล์วสูงมากครับขึ้นไปตั้งห้าสิบกว่าแล้ว ห้าสิบกว่า โอเค เดี๋ยวพี่เขาจะ ไปหาเงินก่อน อุตุ้มเนี่ย มันสูงมากเลย เออ ยามีครับ รถพี่เขาวิ่งไปแสนห้าแล้วครับ สภาพยังปิ๊งกับเครื่องยังปิ๊งอยู่เลย เครื่องดี ตัวนี้คือกรองฟิลเตอร์ตัวเก่านะครับ ของ Toyota Camry acv ห้าสิบ ครับ แต่เขาไปแปลงโฉมมาครับ ตัวเก่าโหตันนะครับตันอึดเลย ตันอึดเลย นี่ด้านออก อันนี้ด้านเข้า ด้านเข้านี่ครับ ฟิลเตอร์ตัวเก่าครับ โอเคเสร็จแล้วครับ